ไหนครับ
สวัสดีครับผมฉลามทอง ศิษย์ฉลามขาวครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อสันเพชรครับ
อยู่ที่
สงขลาครับ
แต่ที่เดิมเลยมีใครไปช่วยเป็นผู้บังซ้อมไฟต์เนี้ย
ครับผม มีฉลามเงินและเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
โปรแกรมค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม 18 ย่าง 19
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
55 เกือบ 56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับสิงห์ดำ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
หนึ่งครั้งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
เคยแพ้เขามาเหรอนานยัง
ครับผม ก็ยังไม่นานครับ
ประมาณกี่เดือน
ประมาณ 2-3 เดือนได้ครับ
วันนั้นต่อยกันที่
กองทัพอากาศครับ
แพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดครับ
อ๋อไปเบียดกันแล้วไปเหมือนไปพลาดไปปลายเงี้ยเหรอ
ครับผม ครับ
แล้ววันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
วันนี้มาเอาคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ประมาณ 112 113เนี่ยครับ
แต่วันนี้113
ครับผม
เขามวยสไตล์
เมื่อเข่าครับ
แล้วล่าสุดเราต่อยใครไว้
ต่อยกับชีพลังครับ
ที่
ที่ปทุมธานีครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับผม 116ครับ
116อ๋อวันนั้นปล่อยไปต่อยเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้113เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ลด1 ปอนด์ครับ
ฮะ
1 ปอนด์ครับ
1 ปอนด์ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับผม เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาล้างตาเลยเอาชนะคืนเลยนะ
ครับ ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณ3 กิโลกว่า 4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
เกือบ50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ตรงครับ
เด็กสงขลาเอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
วันนี้ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้ผมจะดีแน่นอนครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับผม